การตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า Beyond the Horizon เนี่ยก็เพราะว่าหลายๆเล่มเลยจากหลายๆโรงแรมที่เรานำมาลงเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นโรงแรมที่อยู่ใน สภาพแวดล้อมที่อยู่บนเขาบ้าง อยู่ติดชายทะเลบ้าง อยู่ติดทะเลสาบบ้างนะครับ แล้วก็จากรูปภาพที่สถาปนิกส่งมาให้เราเนี่ยมีความรู้สึกทุกอันเนี่ย มันมองไปสุดลูกหูลูกตานะครับ ก็มีความรู้สึกว่าโอเคเล่มนี้ มันมีความรู้สึกมัน Beyond Horizon จริงๆนะครับ ก็เลยตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ตามที่ผมได้เรียนไว้ครับ ครับก็หนังสือไอ้ Resort by Thai Architect เนี่ยนะครับเราทำมาร่วม 10 ปีได้แล้วตั้งแต่เริ่มเราตั้งบริษัทมาใหม่ๆ นะ แล้วก็มาจนถึงเล่มนี้เป็นเล่มที่ 5 แล้วนะเราตัดสินใจเปลี่ยนชื่อนิดนึงว่าเป็น New Resort by Thai Architect ก็ อยากให้เห็นว่าไอ้โปรเจกต์ที่เอามาลงในเล่มนี้ มันค่อนข้างจะเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็มีช่วงจังหวะหนึ่งที่ว่าในวงการเรานี่มีปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด -19 นะฮะแล้วก็ทำให้การติดต่อสถาปนิกก็ดีติดต่อเจ้าของงานก็ดีนี่ค่อนข้างขลุกขลักนะครับสถาปนิกเองก็มีปัญหาในเรื่องของการหาข้อมูลอะไรต่างๆในช่วงที่โควิดซึ่งเนื่องจากว่าเดินทางไม่ได้เนื่องจากไปถ่ายรูปไม่ได้เนื่องจากอะไรต่างๆไม่ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจนมาถึงปีนี้ เราก็สามารถ ได้ข้อสรุปนะครับได้รูปภาพที่สวยงามของทุกโรงแรมที่เราได้เลือกสรรมาไว้นะครับครบถ้วนก็ทำให้เราสามารถทำหนังสือเล่มนี้จนสำเร็จได้นะครับ งานที่เลือกมาในปีนี้ก็ผมก็ตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะครับเพราะว่ารู้สึกมีความ แตกต่างจากเล่มเก่าๆแล้วก็ มีรู้สึกว่าพัฒนาการมันไปค่อนข้างก้าวหน้าไปมาก นั่นจากว่าผลงานของสถาปนิกไทยในยุคเทียบกับหนังสือเล่มแรกของเราเล่มที่1เนี่ยรู้สึกสถาปนิกไทยก็ เก่งขึ้นเยอะมีความสามารถขึ้นเยอะออกแบบรีสอร์ทออกมาได้ค่อนข้าง ได้มาตรฐานสากลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากว่ามันออกมาสวยงามเกือบทุกโรงแรมที่เราทุกรีสอร์ทที่นำมาลงในหนังสือเล่มนี้นะครับ อันหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับจากการที่ได้ดูจากผลงานของสถาปนิกทุกคนเนี่ย ก็ ผมมีความรู้สึกว่าสถาปนิกไทยนี่ มีความโรแมนติกในการที่ create งานออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยนะครับมีความรู้สึกโรงแรมทุกอันที่เขาออกแบบไปเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยจิตวิญญาณของความ ร่มรื่นสวยงามโรแมนติกอะไรต่างๆว่ามันสอดแทรกเข้าไปในงานที่เขาออกแบบ ซึ่งก็สัมผัสได้จากการที่เราได้ดู ผลงานที่เขาส่งมานะอันนี้ก็ ทำให้งานออกมาเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามทุกอันนะครับ แล้วก็ ไอ้ touch ต่างๆ detail ต่างๆที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเป็นอะไรพวกนี้ มันรู้เลยว่าเขาตั้งใจ แล้วก็มุ่งมั่น create ออกมาด้วยความสวยงามครับ การจะมีโอกาสได้ออกแบบรีสอร์ทในต่างประเทศนะครับผมว่าจะสำเร็จได้เนี่ยผมว่ามันเป็นความไม่ใช่ง่ายอะลำบากนะเพราะเราจะต้องคุยกับลูกค้าลูกค้าต้องมีความมั่นใจในตัวเราในการที่จะมอบให้เราเป็นผู้ออกแบบต่างๆแล้วก็ให้โอกาสเรา create อะไรออกมาที่เป็นตัวตนของเราได้เนี่ยเรื่องพวกนี้ผมว่ามันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับแล้วการจะดีลธุรกิจ ให้สำเร็จได้ก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้สถาปนิกไทยก็ได้เรียนรู้มาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีนะครับดีขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ สถาปนิกรุ่นใหม่ๆผมว่า ต้องเรียนรู้ในแง่มุมนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเราเก่งออกแบบเก่งแล้วเราก็จะทำงานอะไรก็ได้ไปออกแบบที่ไหนก็ได้มันต้องปรุงแต่งกันจากความร่วมมือกันระหว่างเรากับลูกค้าโอกาสได้คุยกันโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเขายอมรับเราเรายอมรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว combination ของพวกนี้มันก็จะปรุงแต่งกันทำให้ได้โปรเจกต์สวยๆงามๆออกมาครับซึ่งที่สำคัญมากเลย ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของการทำงานในต่างประเทศของเราด้วยหรือแม้แต่ในประเทศนะลูกค้าในประเทศ ของพวกนี้ก็ต้องผสมผสานกันระหว่างเรากับลูกค้าต้องเป็นทีมเดียวกันต้องเข้าใจกันต้อง มีรสนิยมที่ไปกันได้นะครับ